ตลอดฤดูฝนจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมปีนี้เรายังไม่มีพายุเข้าไทยสักลูกเลยนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าโอกาสที่พายุจะเข้าไทยในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไร กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วไปดูกันเลยครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ วันนี้เราจะมาดูโอกาสมีพายุเข้าไทยในเดือนกันยายนเป็นอย่างไร ปกติแล้วเราจะมีพายุเข้าไทยได้ปีละ หนึ่งถึงสอง ลูกนะครับ และหากดูสถิติในรอบ เจ็ดสิบสอง ปีที่ผ่านมาก็พบว่ากันยายนเป็นเดือนที่พายุเข้าไทยได้สูงเป็นอันดับสอง เป็นรองแค่เดือนตุลาคมนิดเดียว ทว่าหากเทียบโอกาสที่พายุจะเข้าในแนวไทยตอนบน ซึ่งประกอบไปด้วยภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและกทมแล้ว เดือนกันยายนจะมีสูงกว่าตุลาคมมากเพราะพายุจะวิ่งเข้ามาตามแนวร่องมรสุมหรือร่องฝนที่พาดผ่านอยู่ โดยเดือนกันยายน แนวร่องฝนก็มักจะอยู่ในอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลางเสียด้วย ความเสี่ยงเจอพายุเดือนกันยายน จึงอยู่กับชาวไทยตอนบนเป็นหลักนั่นเอง โดยแบ่งเป็นครึ่งเดือนแรกเส้นทางหลักพายุสีแดงมักจะอยู่ในแนวอีสานตอนบนไปภาคเหนือ ส่วนช่วงครึ่งเดือนหลัง เส้นทางหลักพายุจะต่ำลงมาในแนวอีสานตอนล่างไปภาคกลาง ขณะที่เส้นทางรองสีเขียวจะยังอยู่กับอีสานตอนบนไปภาคเหนือตอนล่างอีกก็ได้แต่ที่ผ่านมาแม้จะพบว่าสิงหาคมก็มีโอกาสสูงที่พายุจะเข้าไทยได้เช่นกัน แต่ปีนี้ก็ยังไม่มีเข้ามาเลย ทำให้โอกาสของเดือนกันยายนก็อาจซ้ำรอยไม่มีพายุแบบสิงหาคมก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นความเสี่ยงที่สูงมากจะไปอยู่กับเดือนตุลาคมแทน ให้เราต้องลุ้นจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูฝน นี่คือการจับสัญญาณโอกาสมีพายุเข้าไทยเดือนกันยายน หกเจ็ด ที่ผมส่งให้คุณเตรียมตัวรับมือจากสถานีรักโลก สามร้อยองศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว